เอา มันบ่ทันลงติ
อันนี้ใส่ถุงไว้เจ้าก็ค่อยย้อนตัวบัดนี้
ลงไปอีกไป
ย้อนลงมาเลยไป
ไปไม่จับ
ยังหลายอยู่ติ
จับเวลาดึงมาทั้งที ดึงมาทั้งทีก็ค่อยย้อนย้อนหัวมันลงทั้งก้นต้นต้นมัน
หือ การใส่สมองเด้อซุ่มอยู่ตารางว่าเฮ็ดจั่งใด
ให้บักหำดึงกิ่งมันออกมาทั้งทีอย่าไปดึงออกไปทั้งบันง่ายดึงมาทั้งบน
เอาถ่ายวิดีโออยู่ไหม
เออ พระอาจารย์อันเขาๆน่ะ ค้อนออกคิดออก
เดี๋ยวมึงดู
โอ้มันหยาบกระเถาเจ้าเฮ็ดจังไดมันก็บ่โลนให้ได้เด้นี่
นี่แหละ
ไป โซ่ดู
มันมีอีกอยู่เหรอมันบ่มีดอกอยู่เด้
หยาบหยาบ
งาใดมันนั่น เอาบ่ถึงนี่เฮานำรถ
หยาบเนาะคุณยายเนาะ
เอ้ย
เฮ็ดบ่
สนุกเอาเลยครับคุณแม่
โอ้ยอยู่ให้ยังว่าสามอันรถก็ได้ออกเข้ามายังว่า
<laughs> สนุกจังเลย
วิถีชีวิต
โอ้ยเก็บมาอย่างดีบ่ได้ยากหรอกนี่ก็มีเฮ็ดพอสิได้เป็นถุงพุ่นนี่
ไปบ้าน เจ้าของมาเอาเขามา
อยู่ไสล่ะ
ยกให้คนเดียว
เอา ในงานตักตวงผลงานวันนี้ กี่กิโลจักโลแม่
ประมาณ20 โลถึง5 โลได้อยู่หรอก
ได้อยู่หรอกเนาะ
หรือ30เนี่ยก็ตาม
นี่สีทองหัวจุกนะครับ โลละ100
หวานเป็นตะนาย
โลละ100ใครจะซื้อโลละ20โลละ80
<laughs> บ้าเนาะ
<laughs> ลดให้เอาลดให้เนาะ
ถ้าเอา10 โลขึ้นรถให้
เออถ้าเอา10 โลขึ้นลดให้
เออ
10 โลขึ้นลดให้ครับแต่ว่า
นี่รถไปส่งให้เด้อ
ส่งเคอรี่ตัว
บ่ส่งค่าก็รีแพงกระโดด
บ่
ถ้าไป2 โลก็120 บาทหรอก
โอเคครับ สนุกเลยคุณแม่ มะขามครับ
มาถึงบ้านแล้วนะคะบอกงั้น
มาถึงบ้านแล้วนะคะ
พรุ่งนี้จะคัดยาวออก
จัดการเลย สุด ว้าว ดีมากดีมาก อันนี้นะแม่
อันนี้พันสีชมพู
อันนี้
อันนี้สีทอง ชมพูท้องเปล่งนะ นี่งามเนาะ
งามอยู่
โอ้ไปขั้นกลางนะแม่บอกแล้วว่า ไอ้ที่พ่อเข้าเจ้าก็ยังอัน วะ เข้าเจ้าก็ยังอัน ห้านเลยเขาบ่ห้านขึ้นไปบ่ได้หรอก มันต้องห้านคือเพิ่น เขา